โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนวันนี้อยู่กับผมจิตติชัยฮะ วันนี้ EP นี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเขียนระบบ faction นะครับจะเป็นระบบสร้างแก๊งที่ผมได้ทำขึ้นมาฮะก็จะได้ทำพาทุกคนเนี่ยทำด้วยกันไม่ใช่ทำขึ้นมา ซึ่งผมจะมาบอกวิธีทำก็จะมาพาทำเลย ซึ่งผมก็ได้ทำไปรอบนึงแล้วผมก็มึนๆงงๆกับวิธีตัวเองทำเนาะวันนี้ผมก็เลยมาทำใหม่ฮะก็จะให้ทุกท่านผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันนะ สำหรับใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะสำหรับใครที่ยังไม่กดก็ ฝากรบกวนนะกดนิดนึงนะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยฮะซึ่งผมก็จะได้เตรียมสคริปต์ไว้แล้วก็จะมีแก๊งมี police แล้วก็มีหมอ service นะทุกคนเขียนตามได้ฮะเป็น max version ประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันดับแรกฮะเดี๋ยวผมจะลองมาทำในส่วนของ SQL ก่อนนะซึ่งผมจะยังไม่ได้ทำจริงนะ วิธีทำการทำให้ถูกง่ายๆเลยก็คือมาทำในส่วนของ SQL ก่อน ซึ่งผมจะพาทำ SQL ก่อนนะจะไม่ได้มายุ่งกับในส่วนของ ตัวแปรในของเซิร์ฟเวอร์เลยนะซึ่งผมจะ ทำในส่วนของฐานข้อมูลก่อน ขั้นตอนแรกนะให้ทุกคนเนี่ย ผมจะสร้างเป็นตัว test ขึ้นมาแล้วกันแบบง่ายๆผมพาทำวิธีลัดนะก็คือเป็นวิธีที่ผม เพิ่งนึกได้แหละผมจะใส่ return เป็น create function faction ซึ่งผมก็นั่งคิดนะว่าถ้าหากผมไปทำพร้อมกันเลยเนี่ยมันจะสับสนนะเพราะว่าผมเลยต้องมาทำแยก ผมว่ามาทำแยกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัวร์กว่านะ ผมจะโอเคเป็น faction เป็นชื่อตั้งชื่อแก๊งแรกของเราเลยคือ test แก๊งที่เราจะ test นะ คือ test มีเป็น นี่ก็จะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง type ก็คือ หมวดเลือกได้ไอ้พวกนี้แหละหมวดแรกหมอตำรวจโรงพยาบาลหมวดแรกแก๊งเรียกหมอตำรวจหมอแล้วก็ช่างนะอันนี้จะเป็นใน เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังก์ชันนี้ก่อนฟังก์ชันนี้ก็คือการตั้งชื่อแก๊ง และการเลือกหมวดแก๊ง ว่าจะเป็นหมอเป็นตำรวจเป็น ช่างหรือจะเป็นแก๊งซึ่งผมจะตั้งหนึ่งไว้ก่อนก็คือจะให้มันเป็นตำรวจนั่นเอง ในส่วนของต่อไปเนี่ยผมจะมาสร้างในส่วนของ create function ตรงที่เราเพิ่มเมื่อกี้แหละ ผมตรงนี้ผมก็จะใส่เป็นC O N C O N T S T เป็นอันนี้ก็จะเป็น name อันนี้ผมก็จะใส่ ไม่ต้องใส่ array อันนี้ผมก็จะเป็น type ก็จะเป็น price ให้เลือกนะ เขาจะมีประมาณนี้นี้ผมก็จะมี return ตัวนี้ผมก็จะเป็น new query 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 ผมก็จะใส่เป็น256อันนี้ผมก็จะมีเป็น mysql l format ก็เป็นนี้เลย max length ก็จะเป็น g sql sql output ก็ max length เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมมาทำอันนี้ก็จะใส่เป็น query ใส่ off Z E O F ใส่ off เป็นquery query แล้วก็ตามด้วย insert อันนี้เราก็จะเขียนเลยนะ insert S E R T insert into หรือใครถ้ายังไม่รู้ก็ให้ทุกคนเนี่ยสำหรับใครไม่อยากพิมพ์ตามเนาะก็สามารถมาทำในนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะสร้างก่อน สิ่งแรกเลยเนี่ยอยากให้ทุกคนคิดก่อนเลยสิ่งแรกในการเขียนตัวเนี้ย เราจะมี 3 อย่างนะให้ทุกคนกดตามนี้นะเราจะมีไม่กี่อย่างอันดับแรก ID แก๊ง ID อันดับ2ขออภัยไหมนะขออภัย อันดับ2ก็คือชื่อผมไม่ใช่เป็น name อันดับ3เป็น ชื่อแล้วก็ต้องเป็น type ก็คือเป็น type typ ก็คือ type ก็คือหมวดหมู่มัน 4 ก็คือใน R color ก็คือสี ผมจะพาทำวิธีประมาณนี้ก่อน ซึ่งสำหรับใครอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยก็สามารถไปเพิ่มได้ซึ่งผมจะทำใน EP หน้าอยู่ว่าวิธีการเพิ่มหรือการเพิ่มอะไรเข้าไปในตัวแปรหรือในตรงเนี้ยคืออยากจะแก้ไขในส่วนตรงนี้ใหม่เนี่ยมันทำยังไงเดี๋ยวผมจะมาพาทำในEP ต่อไปกันครับ EP นี้ผมจะพามาทำพื้นฐานก็คือจะมี name มี ID แล้วมี type ซึ่งจะมีตามนี้ให้ทุกคนเนี่ยเอาตามนี้ไปใส่ได้เลย มี ID มีชื่อแล้วก็มี type แล้วก็มี color ครับซึ่งจะมีตามนี้สำหรับใครอยากต้องการประมาณว่าพี่ผมอยากได้ให้มันเพิ่มสกรีนเพิ่มอะไรได้เดี๋ยวผมมาสอนใน EP ข้างหน้าเนาะ อันดับแรกเราจะมี ID ครับผมจะใส่ ID ใส่ ID เข้าไปเลยแล้วก็ใส่เป็น name type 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 แล้วก็เป็น color color ก็จะเป็นประมาณนี้ color เราจะไม่แก้นะส่วน ID เราก็ไม่แก้อันนี้ใส่ name นะผมจะใส่เป็น32ติ๊กเป็น auto comment AI comment อันนี้ผมก็ไม่ได้แก้อะไรแล้วอันนี้ใส่เป็น11 11ก็ได้ID ก็เหมือนกันนะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะแต่ ผมเซฟเลย การวิธีแรกเลยเราต้องมาต่อไปเนี้ยผมอยากจะเอา มาโค้ดเนี่ยมาใส่ตรงนี้ละซึ่งถ้าเราไม่อยากเขียนเราก็มีอยู่ที่หนึ่งก็คือ มาจากคำว่า insert ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ tt แล้วกันชื่ออะไรก็ได้เป็น1เป็นเลือกเป็น1 1เขียนให้มันยาวๆหน่อย ฮะ อ๋อเป็น int อ๋อขออภัยผมขอกลับไปแก้ก่อน อ๋อแล้วผมไม่ได้แก้เหรอตอนนี้ผมขอกลับไปแก้ name ก่อน name เนี่ยให้ตั้งเป็น วาชา แล้วเราก็ไปที่ insert ข้อมูล ชื่อเราก็ใส่เป็นมั่วๆไปไทยก็เป็น1 color ก็เป็น11กด go ปุ๊บสิ่งที่เราจะได้มาก็คือฐานข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมหรือไม่ต้องกด go ก็ได้หรือกด preview ก็ได้มันมีให้เลือก preview อยู่ อย่างนี้ ผมก็มาปุ๊บผมก็จะเอามาวางไว้นี้ ปุ๊บ ชื่อเนี่ยผมก็จะเอาจาก name ต่อไปเนี่ยอย่าเพิ่งฮะต่อไปเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมาดูอันสุดท้ายเลย ให้ทุกคนใส่ปิดนะแล้วก็เข้ามา สองครั้งใส่ตรงเข้ามาตรงนี้ วาง name เข้าไปแล้วก็วาง type เข้าไป สิ่งที่เราต้องแก้เนี่ย อันดับแรกเลย name เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอา value ลงมาทั้ง value เลย เดี๋ยวไม่ได้สิ ผมต้องเอา value อย่างนี้มาไม่ได้ผมต้องเอาลงมาอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วผมตัดปัญหา นี่ฮะลงมาอย่างนี้เลย value เดี๋ยวทุกคนเห็นตรงนี้ไหมแต่ว่า id เนี่ยมันจะตรงกับนุกเราก็ใส่นุกเข้าไป ตรงชื่อเนี่ยเราก็ใส่เป็น %s ตรง type ผมก็ใส่เป็น %d ตรงสีผมก็จะใส่เป็นสีไปเลยหรือ-1ไปก็ได้ใส่สีไปก่อนอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะตรงเลยนะ id ก็คือเป็นนี่เนี่ยก็จะเป็นอันนี้type ก็จะเป็นอันนี้ประมาณนี้โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปใช้ Dynamic ตัวนี้ดูว่ามันสามารถ test ได้ไหม ก่อนอื่นแล้วผมจะ build script ก่อน ว่าเราตกหล่นอะไรไหม เรามาดูกันก่อนนะ โอเคนะน่าจะถูกนะไม่มีอะไรขึ้นเลย นะขนาดนี้น่าจะถูกโอเค run ฮะปึ๊บ เราไป test เลยฮะว่าฐานข้อมูลของเราเนี่ยใช้ได้หรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ได้ฮะ id name id ชื่อ สี-1 color ผมตั้งเป็น-1นะ มีอะไรผิดไหมเดี๋ยวผมไล่ดูก่อนอ๋อผมลืมใส่ MySQL t query โอเคครับผม MySQL เป็น t query นะ อันนี้ก็จะเป็นในเนี้ยเราแค่แก้ตรงนี้ให้เป็น g r g s r g underscore sql เป็น query เป็น query ประมาณนี้ ตรงนี้ผมก็จะเปิดตรงนี้ ติวประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองมาทำฐานข้อมูลคร่าวๆก่อนนะเราจะลองให้หมดเลยสร้างลบ แล้วก็ อะไรเนี่ยลองให้หมดก่อนเอาง่ายเดี๋ยวผมจะพานำไปใช้ ในคำสั่งจะง่ายขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวเรามาลองในฐานข้อมูล มา ดูนะดูนะ เห็นไหม หรือผมต้องไปทำในเกมนะเดี๋ยวผมลองเข้าเกมไปดูกันท่านผู้ชม เดี๋ยวผมใช้เป็นคำสั่งดีกว่าเป็น cmd d test player id param จริงไม่ต้องใส่พารามิเตอร์ก็ได้นะแค่ลองเฉยๆ โอเค ผมบิวเดี๋ยวผมเปิดตัวเกมก่อน เกม SAMP โอเคฮะท่านผู้ชมขออภัยจริงๆฮะผมก็งงๆเหมือนกัน วอร์มรีกันนานมาก รันโอเค โอเคฮะเดี๋ยวลองเข้าเกมดู เดี๋ยวผมจะพาทำการสร้างจุดหรือการสร้างอะไรเนี่ยทีหลังนะ แต่เรามาเอาพื้นฐานตรงนี้ก่อน ก่อนเรื่อง การสร้าง ฐานข้อมูลเนี่ยให้มันเสร็จก่อนนะ ถ้าหากเราเวลานั้นเราจะได้อ๋อขอไปเวลาเราไปเนี่ยเราจะได้ทำง่ายขึ้น เราแค่ว่าเพิ่มมันเล็กๆหน่อย ไม่มีอะไรยาก สักครู่ฮะกำลังเข้าเกมฮะ โอเคเราไปดูที่นี้ โอเค ปรากฏว่าได้ฮะ เดี๋ยวลองสร้างอันที่2 เฮดอีกเหมือนเดิมได้ไหม2โอเคได้ฮะ ปรากฏว่าถ้าทำแบบเมื่อกี้ไม่ได้ ต้องทำแบบนี้จะได้ โอเค ผมเข้าใจละ ต่อไปก็2ลองเพิ่มลงไปดิ3แกงของเราก็จะเป็นเทปไปเรื่อยๆ3โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ สำหรับประมาณนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละ วิธีการทำ เดี๋ยวเราจะให้มันมีการใส่ชื่อ ผมจะให้มันเป็น new name name 32ตามด้วย type type เป็น แค่นี้ ถ้า scan f ผมจะเข้าถึง scan f แล้ว อันนี้ก็จะเป็น params paramis ซึ่งก็คือจากข้างบนตัวนี้แหละ ผมก็จะมีเป็น s 32ตามด้วย d นี่ก็จะเป็น name นี่ก็จะเป็น type type ประมาณนี้ ถ้าหากมันไม่ถูก ผมก็จะให้มัน error error r e r error error msg ป่ะ ผมไม่มีข้อความขึ้นแท็กนี้นะสงสัยน่าจะไม่ได้เขียนนานจัดก็เลยเป็นอย่างนี้ โอเค ผมก็แก้ตรงนี้หน่อย ผมแก้ว่าประมาณว่าทับ c fraction ผมจะย่อลงมาก่อนนะ c fraction c fraction ตามด้วย name ตามด้วย type type ตามด้วยอะไรก็ว่าไปเนาะ ซึ่งผมจะให้มันทำได้แค่2อย่างก่อนเนาะ โอเค type ก็จะเป็นตามตรงที่เราเลือก มันจะเป็นประมาณนี้ วิวดู เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสร้างอีกรอบหนึ่งนะ ปุ๊บ ผมเปิดมาปุ๊บ ลองเข้าเกมดู ขออนุญาตนะขอ กลับไปดูที่ฐานข้อมูลอันนี้จะมี3นะ3 3มี3มันก็ต้องเวลาสร้างไปอันที่4ก็จะเป็นอันที่4แล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนชื่อแล้วมันก็จะเป็นชื่อตามที่เราต้องการใช่ไหมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับการ insert ฐานข้อมูล C faction เป็น แก๊ง อะไรดีแก๊ง GG ไทย5ลองพิสดารหน่อย ปรากฏว่าไทย5นะเป็นname มันยังเป็น name อยู่นะทำไมมันถึงเป็น name โอเคครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ name เรายังเปิดแท็กข้อความอยู่ ฉะนั้นมันก็จะไม่เปลี่ยนตามเราเนาะ โอเคเข้าใจถึงกันนะ มันจะเป็นประมาณนี้สำหรับการสร้างต่อไปเนี่ย ผมจะลองทำคำสั่งลบดูซึ่ง คำสั่งลบผมใช้เป็น cmd ไม่ต้องใช้คำสั่งก็ได้เป็น delete tus delete faction เติม s เป็น p ไม่ได้เป็น player อันนี้ก็จะเป็น name ผมจะให้ลบตามชื่อ ถ้าหากชื่อมันตรงกันเนี่ย ผมก็จะให้มันชื่อเนี้ยถ้าหากว่าชื่อมันมีอยู่จริงเนี่ย ในทางข้อมูลถ้าหากมันมีการมีอยู่เนี่ยผมก็จะให้มันลบไป หรือใครก็จะใส่เป็น ID ก็ได้บางคนก็ใส่เป็น ID ใส่เป็น ID ดีกว่าหรือใส่ไม่ชื่อได้แล้วแต่ ผม พอมัน delete ปุ๊บเนี่ยผมก็จะให้มันเป็น MySQL นะเดี๋ยวถ้าใครไม่อยากสร้างให้ยุ่งยากครับมาตรงนี้ก็ได้ กด delete ปุ๊บเราก็ก๊อปโค้ดตรงนี้มา ปุ๊บใช่ไหมล่ะเราแค่เอาง่ายๆเราแค่ก๊อปแบบเดิมมา วาง แล้วก็ไปที่ตรงนี้ก๊อปนี้มา เอามาวางเลย ปุ๊บ เอาวางในนี้ เอามาวางไว้ทั้งแถบนี้เลย ปุ๊บ เขาจะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ผมก็จะใส่เป็น ID ย่อๆตัวเดียว ID ประมาณนี้ ผมก็จะกดลบไป ID ผมก็จะใส่เป็น %d ไม่เอาอันนี้ก็จะทำงานทีนี้ผมก็จะใส่เป็นประมาณนี้set return หรือใครเขียนก็ได้ set return new query new query เราก็ใส่เข้าไป string เป็น256ก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับลบนะก็เดี๋ยวเราไปลองลบดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่า ขออนุญาตวิวนะ เดี๋ยวผมจะลอง ให้มันลบ บาร์ต้องทำคำสั่งเป็น cmd de d fraction fraction แล้วกันอย่าเพิ่งนะ d อย่าเพิ่งเข้าไปลอง de ผมใช้เป็น d fraction แล้วกันยาว มันยาวเกินd fraction value id เป็น para ms หรือไม่ต้องใส่ก็ได้เป็น p อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะทุกคนจะใส่นะผมจะทำตรงนี้ให้เป็น new id ประมาณนี้หรือใครไม่ต้องใส่ p ก็ได้นะจริงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ ออกไปก็ได้new อันนี้ผมก็จะวางเป็น delete fraction แล้วใส่ id เข้าไป ปุ๊บ ใส่ return ไปถ้า i มันไม่มีในฐานข้อมูลเนี่ยผมก็ เดี๋ยวของเราเนี่ยเข้ามาทำอีกทีเดี๋ยวลองมาเทสก่อนว่าเราลบ id ตรงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองลบก่อนลองหาข้อมูลนะสร้างฟังก์ชันเกี่ยวกับการ insert และการ delete ไว้ เวลาเรามาทำครั้งเวลาเรามาเขียนระบบเพิ่มเติมเนี่ยมันจะได้สะดวกในการเขียนนะเดี๋ยวผมจะพาทำแบบลัดๆเลยแบบง่ายที่สุดเลย เดี๋ยวแบบแรกเราก็ ไปลองกันเลยฮะ delete fraction ตอนนี้ fraction มีอะไรอยู่ในนี้บ้าง มี3มี1 2 3นะโอเค ไม่เราก็สร้างมาใหม่ก็ได้เดี๋ยวผมจะสร้างมาใหม่กัน ผมจะสร้างมาใหม่แล้วลองลบเองดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ผมจะลบ id 1กับ id นี้ออกไปก่อนเดี๋ยวผมสร้างก่อน cg ไซ5สร้างมาก่อน ไป g ได้5ผมจะใช้เป็น delete function ไม่มีนะผมจะลบไป id 1 1ไม่หายไป error อะไรเราก็ดูที่ฐานข้อมูลได้ ไม่มี error ทุกอย่างถูกหมด delete from with id โอเคน่าจะเป็นที่ตรงนี้ ดึง id มา delete function เข้าฟังก์ชันนี้โอเค แก้ฮะ ตามนี้ ไม่ใช่ที่ query โอเคถูกต้อง โอเคนะถ้าใครยังงงก็ไปหาระบบดูลง delete ของเราก็ได้ มันก็มีให้เราดูเยอะแยะไปหมดใช่ไหม ไปดูของคนอื่น ก็ได้เหมือนกัน ผมจะทำฐานข้อมูลในการสร้างแก๊งเฉพาะ Database ไว้ก่อนแต่ผมแจก ฮะอันนี้แจกฟรีไปเลยบอกโค้ดด้วย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนโค้ดในทีหลังนะเดี๋ยวผมจะเขียน รหัสโค้ดในโค้ดของมันใต้คอมเมนต์แล้วกันซึ่งผมก็แจกผ่านเว็บไซต์ผมเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะให้โค้ดใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะโอเคซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะได้โค้ดอะไร ลองลบดู ดูที่ฐานข้อมูลอะไรไหมไม่มีอะไรผิดพลาด ID 1หายไปไหม บอกว่า ลอง ID 5ดิ ID 5ไม่หายไปเนาะ น่าจะมีอะไรเรื่อยๆแล้วแหละ ทำไมมันไม่หายไปสักอย่างเลย อ๋อ ผมลืมใส่ อันนี้เข้าไปขออภัยฮะสแกน F โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค ลืมใส่สแกน F ขอโทษ เป็น อันนี้ก็จะเป็น ID D เฉยก็ได้ID โอเคลองใหม่ เดี๋ยวลองบิวใหม่ Delete fraction ผมก็จะใส่ตรงนี้ให้เป็น delete อันนี้ก็จะเป็น id เดี๋ยวพาผมพาไปทำเช็คกับฐานข้อมูลอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมทำง่ายๆทำเช็คกับฐานข้อมูลง่ายๆเอาเราลืมพารามิเตอร์ใส่เป็น p ก็ได้ใส่เป็น p ย่อเป็น p แค่นี้จบละ แค่นี้แหละก็จบละ <laughs> ง่ายเหมือนกัน โอเค ps ก็ได้อันนี้เป็นพารามิเตอร์เฉยเราใส่พอให้เราทำ scan f ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะ new มาใหม่ก็ได้ก็เหมือนกัน ก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมลองลบ id 5โอเคปรากฏว่า id 5 id 4หาย ทำไมมันหายพร้อมกัน2 id แล้วเนี่ย ลองลบ id 1ดู ลองลบ id 1 id 2 3อยู่ฮะเดี๋ยวผมลองลบ id 3ลบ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 3 id 1ลองลบ id 3นี่ ไม่มีนะมันก็ไม่ตรงก็ไม่ลบนะ แล้ว id 3ล่ะ โอเค id 2หายผมลองสร้างมาใหม่ดู สร้างมาใหม่ ปึ๊บเราจะได้ id 6มาก็คือ id จะเรียงไปออโต้ถ้าหากไม่ใครไม่ต้องการก็ติ๊กออก อันนี้ออกไปก็ได้ประมาณนี้ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใส่ดักไว้ กันในการใช้คำสั่งสร้างเนาะ ผมก็ใส่ดักไว้ถ้า หากมันครบเท่ากับ max อันนี้แล้วก็คือ อันนี้ค่อยมาทำทีหลังต่อไปอัปเดตนะในส่วนของอัปเดตเนี่ยผมจะใช้เป็นMySQL ก็คือสร้างตรงนี้เลยก็คือ update fraction update fraction ใส่ไปตรงนี้ก็ได้หรือใครก็ยังไม่ทำก็ได้ เยอะอาจจะแต่ว่าแนะนำให้ใส่ไปก็ดีเหมือนกันมี fraction ID มี ID fraction ID ผมจะใส่เป็น fraction ID อย่างนี้เลย fraction ID ไม่ต้องใส่ ID ก็ได้fraction ID อัปเดตอะไรมีอะไรบ้าง แต่ว่ามันก็ต้องอัปเดตทีละอย่างใช่ไหมล่ะงั้นเพราะฉะนั้นก็ไม่เอาดีกว่างั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อน ผมเอาพาทำแค่ฐานข้อมูลก่อนเนาะเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสร้างในส่วนของ ระบบของ ตัวเกมนะก็คือจะเอาไปเข้าใน enum จะเอาไปเข้าในการโหลดข้อมูลจะเอาไปทำในส่วนของ โหลดข้อมูลแล้วอันก็คือเกี่ยวกับข้อมูล มาสั่งตอนนี้เราทำอยู่ในส่วนของ ฐานข้อมูล ของ Database ต่อไปเนี่ยเราจะมาทำในส่วนของ ฐานข้อมูลของผู้เล่นบ้างฝั่งเซิร์ฟเวอร์บ้างก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะมีประมาณนี้มี delete มี create แล้วกัน ไอ้พวกเนี้ยคำสั่งเนี่ยถ้าเรา test เสร็จแล้วเราก็ขอไป เราก็สามารถปิดได้ปิดเราค่อยมาเอาลงอีกทีนึงเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ปิดไปได้เลยประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาพ่วงกับ DeFi ที่เราเตรียมไว้ ขั้นต้นก่อน ก็จะมี2อย่างฮะมีสร้างแล้วก็มีลบนะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยซึ่งผมไม่สามารถทำคลิปยาวกว่านี้ได้นะเพราะว่า ไม่มีเวลาตัดต่อนั่นเองก็คือแค่นี้ก็ปาไป26นาทีแล้วก็ต้องขออภัยจริงๆฮะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะแจกตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะจะแจกดีไหม แจกดีไหมวะแจกอะไรก็ได้เดี๋ยวผมแจกตัวนี้ตัวพื้นฐานไปก่อนเนาะสำหรับการ insert ฐานข้อมูลแล้วก็การ delete ฐานข้อมูลเนาะ เดี๋ยวผมจะ import ออกมาให้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะ import ฐานข้อมูลตัวนี้ออกไป import ออกมาปึ๊บ มี preview ให้ดูไหม แค่เรียกเลย อ้าวผมกดผิด โชว์ขอไป โอเคกด go มาแล้วผมก็จะเอาฐานข้อมูลนี้ใส่มาให้เนาะ ก็ผมก็จะเอาไว้สุดท้ายเลยให้ทุกคนมาสุดท้าย ตรงนี้ ทุกคนสามารถก๊อปวางได้เลยอันนี้ก็คือฐานข้อมูลจำลอง ปิดตัวนี้ไปก่อน ผมจะมีแค่ อาจจะเรียกในส่วนของ create ตัวนี้มาให้ อันนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลที่อยู่ในนี้ไม่เอาก็ได้หรือใครไม่เอาก็ลบออกได้เหมือนกัน ลบออกไป โอเคก็จะเหลือประมาณนี้เนาะ นี่ก็คือฐานข้อมูลตรงนี้จะเป็นฐานข้อมูลนะ ตรงนี้จะเป็นฐานข้อมูล ก็สามารถก๊อปปุ๊บ หรือว่าผมจะทำ insert ให้ดี ทำ insert เลยไหม มันมีไหมว่าไม่ได้ทำไว้เนี่ยดิผมไม่ได้ทำไว้ ขออภัยด้วย ผมไม่ได้ทำไว้ ผมไม่ได้ทำไว้นี่ประเด็น ไปดูใน GPS มีไหม ใน GPS ผมก็ไม่มีไม่ได้ทำไว้ ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเอาไปประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวผมมาต่อ EP หน้ากันมันยาวเกินไปนะคลิปต้องหวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะ เราคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวผมเอาไปแจกฮะไอ้ตัวนี้ บาย